สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bus Station เช่นเคยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Goddess of Genesis เซิร์ฟไต้หวันนั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไป ดูว่าการอัพสกิลของเกมนี้นะครับเขาอัพกันตรงไหนนะครับ แล้วมันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการอัพสกิลนะครับ บอกเลยว่าการอัพสกิลของตัวละครนั้นทำให้ตัวละครเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตามากนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราไปที่หน้าต่างตัวละครนะครับ โดยคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ จากนั้นก็จะโผล่ตัวละครที่เรามีอยู่ทั้งหมดมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าเราจะอัพสกิลของตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวผม บอกไปทีละ step เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ หน้าต่างตรงนี้คือหน้าต่างสกิลของตัวละครนั่นเองนะครับผม ต่อมาถ้าเราคลิกอันที่2นะครับ มันก็คือหน้าต่าง status ของตัวละครนั่นเอง สำหรับเกมนี้นะครับจะมีค่า status ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ รายละเอียดแบบ เยอะแยะนะครับมากมายนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรลงลึกขนาดนั้นนะครับ รู้แต่ว่าอันแรกเนี่ยเป็นค่า HP อันนี้เป็นค่าพลัง ถ้าเป็นแบบเนี้ยตัวอักษรจีนตัวนี้นะครับ มันคือสายปัญญานะสายเวทนะ อันนี้น่าจะเป็นค่าป้องกันเนี่ยเป็นรูปโล่ ส่วนนี้เป็นค่า SP น่าจะเป็นค่า SP นะ อันนี้ค่า Y เนี่ยตัวนี้ AGI แน่นอน สำหรับหน้าต่างอันที่3นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ตัวละครนั้นๆนะครับว่า ชื่ออะไรนะครับ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรนะไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยก็จะบอกน้ำหนักส่วนสูงนะครับเนี่ยธาตุอะไรธาตุน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมธาตุน้ำ ก็จะบอกเนี่ยเรื่องราวของตัวละครตัวนี้เป็นมายังไงนะครับ ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3และตอนที่4นะครับผม ทีนี้การอัพสกิลให้เรามาที่หัวข้อนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ สกิลของตัวละครนี่นะครับ มันก็จะโผล่มาแบบเนี้ย ทีนี้พอเราคลิกนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ตัวละครที่ยังไม่ได้อัพดีกว่า จะได้เข้าใจนะครับ จะมีตัวละครที่ผมยังไม่ได้อัพสกิลอยู่นะครับ เนี่ยอย่างสมมติตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะอัพสกิลใช่ไหม เนี่ยถ้าเกิดมันอัพสกิลได้มันจะมีรูปเครื่องหมายตกใจขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกมาดู เนี่ยแปลว่าอัพได้นะครับ แล้วการอัพสกิลจะต้องใช้วัตถุดิบ ซึ่งในเกมจะบอกเลยว่าใช้วัตถุดิบอะไรนะครับ อย่างอันนี้ใช้ลูกไฟเพลิงนะครับ1ก้อน เราก็กดอัพได้เลย เห็นไหมพอกดอัพนะครับ status ต่างๆของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้น ได้สกิลใหม่นะครับมาเพิ่มนะครับ แล้วทีนี้พอเราคลิก จะไปอัพ skill ที่2นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณต้องใช้ลูกบอลสีเขียวนะ ไฟลูกบอลไฟสีเขียวในการอัพ แล้วก็จะมีข้อกำหนดขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนะครับ นั่นก็คือตัวละครต้องมีเลเวล 15 นะครับ ถึงจะทำการอัพ skill ที่ 2 ได้ตรงนี้นะครับ นั่นแปลว่า ต้องทำตัวละครให้เลเวล 15 ก่อนนะครับ ถึงจะอัพ skill นี้ได้ ต่อมานะครับ skill ที่ 3 มันก็จะมี item ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นคบเพลิงคบเพลิงนะ ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ว่า เราต้องไปหาที่ไหนเราให้เราคลิกเลยครับ ในเกมเขาก็จะระบุไว้เลยว่า มีที่ไหนบ้างที่จะ drop อันนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกได้เลย ถ้าอันแรกจะเป็นร้านค้านะ ในร้านค้าเราจะเจอในร้านค้า ซึ่งต้องใช้ อะไรซื้อ เดี๋ยวมันจะบอกอีกทีนึงว่าต้องใช้อะไรซื้อนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูได้เลย เนี่ยนี่คือร้านค้าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกว่าใช้เหรียญนี้นะในการซื้อ จำนวน 12 เหรียญนะก็จะได้คบเพลิงมานะครับ เนี่ยอันนี้ก็ลูกไฟ ทีนี้ คบเพลิง หาได้ที่ไหนบ้างมันก็จะบอกนะครับว่าอย่างด่าน 4-1 ก็คุณก็สามารถที่จะ drop คบเพลิงนี้ได้นะครับ ถ้าเราผ่านแล้วเราสามารถกดกวาดล้างตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้คือกวาดล้างนะครับ อันนี้คือลงดันนะครับ ตรงนี้คือจำนวนที่บอกว่าลงได้กี่ครั้งต่อวันนะครับ สำหรับด่านนี้ก็คือลงได้หมายความว่าลงได้3ครั้งต่อวันนะครับ แสดงว่าถ้าเราขาด item นี้อยู่เราก็สามารถมากดกวาดล้างได้นะครับ เดี๋ยวผมกดกวาดล้างให้ดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะ drop ของตามเนี้ย พอเรากดกวาดล้างเสร็จ เห็นไหมเราก็จะได้แล้วคบเพลิงมานะครับ นี่ก็ดูเลยนะครับว่า มันหาได้ที่ไหนบ้างในเกมจะระบุไว้ละเอียดมากเลยครับผม ต่อมา skill ที่ 4 มันก็จะบอกว่าคุณต้องใช้คบเพลิง ที่ใหญ่กว่าเดิมนะ ไม่ใช่คบเพลิงโอลิมปิกแล้ว ทีนี้หาได้ที่ไหนก็คลิกดูเลยนะครับผม มันก็จะบอกเลยว่าคุณสามารถไปหาได้ที่ไหนบ้างนะครับผม แล้วมันก็จะบอกว่าตัวละครต้องมีเลเวล 25 นะ คุณถึงจะทำการอัพ skill ที่ 4 ได้นะครับผม ทีนี้ ผมก็ทำการอัพ skill ตัวละครมาถึง skill ที่ 4 แล้วนะ ตอนนี้ ถ้าเป็น skill ที่ 5 นี่น่าจะเป็น skill ใหม่ของตัวละครนะ ผมก็รอลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็น skill อะไรนะครับ หรือว่าเกมนี้มันมีแค่ skill เดียว อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ต้องรอดูว่า skill ที่ 5 จะเป็น skill อะไร แต่พอคลิกแล้วมันจะมี item ขึ้นมาใหม่เห็นไหม มันก็จะบอกว่า drop ด่าน 10-4 นะ 11-1 12-1 ซึ่งเรายังไม่ผ่านนะครับ ผมยังไม่ผ่านนะ บอกเลยว่าม่อนด่าน 10 นี้เริ่มยากแล้วนะครับ ตบเราทีเป็นหมื่นนะครับผม ถ้าขึ้นสีฟ้าๆแบบนี้หมายถึงว่าคุณสามารถไปหาซื้อได้นะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตรงนี้มันหมายถึงว่าเราต้องมีเลเวล 29 นะครับ มันถึงจะเปิดขายไอ้ตรงนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เรายังซื้อไม่ได้
おや、
ตอนนี้ผมก็พยายามปั้นตัวละครให้เก่งนะครับ
こちら。
เพื่อตะลุยด่านเนี่ยไปเอาไอ้อันนี้แหละเนี่ย ด่าน 10-4 นะครับ ตอนนี้ยังสู้ม่อนไม่ได้นะครับผม ม่อนมันเก่งมากนะครับ บอกเลยว่าโจมตีเราแต่ละทีนี่นอนนะครับ และนี่ก็คือการอัพ skill ของตัวละครนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ก็สามารถมาอัพได้ที่หน้าต่างนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าต่างตัวละคร แล้วก็เลือกอันที่2นะครับ แล้วก็ดูว่าใช้ item อะไรบ้างนะครับในการอัพ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย